ขอขอบคุณ True 5G ใครๆก็ใช้ True เพราะชีวิตอัจฉริยะที่เร็วแรงกว่า และสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า
เก็บตกสีสันพิธีปิดโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียว
ทนายเจมส์เผยทอยทอยมีลุ้นประกันตัวอีกครั้งในชั้นศาล
เพราะอะไรบริตนีย์ สเปียร์สถึงถูกขังอยู่ในห้องน้ำกลางดึก
อาร์มี่ปลื้มเอลตันจอห์นร่วม challenge เพลงดังวง BTS
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day นะคะ
วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนนะครับพี่ปูเป้และผมซันนะครับส่งตรงจาก True V Room ของเรานั่นเองครับผม
ใช่แล้วค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวบันเทิงนะคะ เหตุการณ์ของคุณทอยทอยกับการฆาตกรรมแฟนนั่นเองนะคะ ทางทนายเจมส์เองเนี่ยก็ได้ยื่นอุทธรณ์ในการขอประกันตัว วันนี้เรามีความคืบหน้ามาฝากค่ะ ตามกันต่อเนื่องเลยนะคะ กับคดีของนักแสดงวัยรุ่นทอยทอยที่ก่อเหตุสลดทำให้แฟนสาวเสียชีวิต ก่อนถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี โดยศาลคัดค้านการประกันตัว ต่อมาทนายเจมส์ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาด้านทนายความบริษัทนะคะ ของยามาเอนเตอร์เทนเมนต์ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อดังว่า แม้ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัว แต่มั่นใจว่าในชั้นศาลทอยทอยจะได้รับการประกันตัว อย่างช้าที่สุดคาดว่าน่าจะเป็นวันอังคารที่ 10 สิงหาคมนี้ เพราะทอยทอยไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี ในขณะเกิดเหตุก็ยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมอบตัว คาดว่าเงินประกันนั้นน่าจะอยู่ที่หลัก 100,000 ถึง 200,000 บาทค่ะ อาจจะได้ติดอุปกรณ์เป็นกำไล EM นะคะ ถ้าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ทางทนายเจมส์ก็ตั้งข้อสังเกตบาดแผลบนลำตัวของผู้ตายว่ามีรอยแผลลึก 2 แผล ดังนั้นอาจเป็นไปได้ในเรื่องของการทำร้ายตัวเอง เพราะผู้ตายเคยมีประวัติรักษาโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้า บวกกับอาจจะมีการต่อสู้ยื้อแย่งมีดกัน เลยอาจจะเป็นไปได้ที่มีดนั้นเฉี่ยวไปโดนปาดโดนแทง คงจะไม่ได้มีการตั้งใจฆ่า ทนายเจมส์ตั้งข้อสงสัยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราก็จะเกาะติดข่าวนี้อย่างแน่นอนค่ะ
มาต่อเนื่องกันนะครับกับอีกหนึ่งธุรกิจของคุณษา วรรณษานะครับกับธุรกิจร้านทองนะครับเรียกว่าธุรกิจร้านทองเนี่ยก็เข้ากับทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อเพื่อเก็งกำไรหรือว่าการนำไปจำนำนะครับซึ่งคุณวรรณษาก็บอกนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยอึ้งไปเลยเพราะว่ามีคนเข้ามาใช้บริการรับจำนำแบบมากมายครับ นักแสดงสาวษา วรรณษาเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีธุรกิจมากมายและหนึ่งในธุรกิจที่เจ้าตัวทำคือการเปิดร้านขายทองครับซึ่งมีทั้งในกรุงเทพและที่จังหวัดอุบลราชธานีแต่สถานการณ์ตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่กระทบมากเพราะคนที่มีกำลังก็มาซื้อเพื่อไปเก็งกำไรบางทีราคาทองลงเนี่ยก็ซื้อไปตุนบางคนก็มีมาจำนำขายแต่สถานการณ์ตอนนี้คนตกงานมาก แล้วก็มีมาในคราบของโจรก็เยอะที่ร้านก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัยแน่นหนา มีทั้งตำรวจที่คอยมาสอดส่องหรือมาเฝ้ากล้องวงจรปิดประตูแบบล็อกอัตโนมัติเรียกว่าเป็นการป้องกันครับ
จะว่าได้รับผลกระทบไหมก็ไม่มากค่ะก็จะเป็นคงที่ไม่มีอะไรที่แบบว่า มากไปน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่า ลูกค้าก็ยังมีบางส่วนที่มาซื้อทอง เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางส่วนก็มาจำนำมาขายมาอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีการซื้อขายแต่แค่ว่า มันลดลงกว่าเดิมก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ
ค่ะแสดงว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือยังถือว่าหายใจไม่คล่องนะคะพี่
ใช่ก็คือถ้าเกิดคนมีตังค์จริงๆอ่ะก็คือมาซื้อทองเก็บ
ค่ะ
หมายถึงแปรเปลี่ยนเงินอ่ะเป็นทอง
ค่ะ
แล้วก็บางคนที่แบบว่าเขามีติดขัดทางด้านเงินทองอย่างเงี้ยเขาก็คือเอามาขายเอามาจำนำ ก็คือจริงๆแล้วร้านทองก็จะเห็นกันเลยอะค่ะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ดีหรือไม่ดี
ค่ะแต่ก็ ราคาทองก็คือขึ้นลงตามเศรษฐกิจนะคะพี่
ใช่ค่ะมาตรฐานอยู่แล้วค่ะ
ค่ะพี่สาวหนูขออนุญาตถามร้านทองนี่คืออยู่ที่ไหนคะพี่กรุงเทพหรือว่าขอนแก่นคะพี่
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะอยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าจะมีร้านเป็นญาติกันกับ
อืม
ทางบ้านของคุณอาร์ตอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ที่อุบลแล้วก็อยู่ที่สี่มุมเมืองอุบลไม่เสี่ยงค่ะแล้วทางเราก็ไม่ได้เสี่ยงมากขนาดนั้นค่ะก็ยังมีแบบออมทองมีอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะก็ยังโอเคอยู่ลูกค้าก็
อ๋อ อ๋อ
ยังได้อยู่
<laughs> ยังได้อยู่เนาะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ถ้าหนักกว่านี้ก็คงต้องคิดหนักก็คือทางร้านเราอ่ะมาตรการของร้านเราอ่ะมันเข้มแข็งอยู่แล้วค่ะหนึ่งเนี่ยเรามี
ได้อยู่
พี่ๆตำรวจอะค่ะคอยมาสอดส่องดูแลให้แล้วก็นั่งอยู่ที่ร้านเลย นะคะเป็นช่วงๆแบบผัดกะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทางร้านเนี่ยก็คือระบบความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นเลิศอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีแบบสวมคอแล้ววิ่งออกไปได้ไม่มีค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่สาวดูแลสุขภาพค่ะพี่
จ้ะขอบคุณค่ะ ค่ะเช่นกันจ้าจ้ะ
ค่ะค่ะ
ก็เห็นด้วยเลยนะครับในฐานะที่อยู่ในธุรกิจนี้เหมือนกันตั้งแต่เด็กนะครับคือธุรกิจเนี่ยเราจะรู้ได้เลยนะครับว่าในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเนี่ยช่วงนั้นเป็นยังไงนะครับกับการแบบว่าลูกค้าเข้ามาหรือว่านำมาเข้าจำนำเหมือนที่คุณวรรณษาบอกไปนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็ปิดพิธีไปอย่างสวยงามนะคะสำหรับโตเกียวโอลิมปิกส์นะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคเรื่องของการรับชม เพราะว่าไม่สามารถขายตั๋วให้แฟนๆนั้นเข้าไปเชียร์กีฬาได้นะคะ แต่ในฐานะเจ้าภาพโตเกียวก็ทำออกมาได้ประทับใจหลายๆคนค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณแมทธิวดีน แมทธิวดีน หนึ่งในคนไทยที่ได้ไปร่วมชมโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ล่าสุดเจ้าตัวก็กลับถึงเมืองไทยแล้ว พร้อมกับโพสต์ Instagram ใส่ข้อความว่า Thank you Tokyo มหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมส์เป็นประสบการณ์ที่ผมไม่มีวันลืม ขอแสดงความยินดีกับคุณธนาชัยประสิทธิ์ หัวหน้านักกีฬาไทย และทีมงานทีมชาติไทยครับ ที่ทำให้กองทัพกีฬาไทยของเราประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ถึงแม้จะมีเพียง 2 เหรียญกลับบ้าน แต่ทุกคนก็เห็นถึงพัฒนาการของนักกีฬาไทย ที่ลงแข่งขันในกีฬาเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา สู้ได้หลายกีฬา และบางกีฬาก็เข้ารอบลึกสุดในประวัติศาสตร์ของเราด้วย ขอบคุณสถานทูตไทยณกรุงโตเกียวที่ดูแลนักกีฬาทีมชาติ และทีมงานจากประเทศไทยอย่างดีมากครับ มีการส่งอาหารไทยจากสถานทูตให้ทุกคนเกือบทุกวันเลย รวมถึงอำนวยความสะดวกในหลายด้าน ผมเดาว่าคงมีไม่กี่ประเทศที่ช่วยเหลือคนของตัวเองได้ดีขนาดนี้ เห็นน้องๆเด็กไทยที่เรียนอยู่ประเทศญี่ปุ่นก็มาเป็นอาสาสมัครวอลเทียร์กับเขาด้วย รู้สึกดีใจมาก คนทั่วโลกจะได้เห็นถึงน้ำใจของความเป็นไทย และที่ขาดไม่ได้จริงๆก็คือพี่น้องสื่อมวลชนที่ผมอาศัยเป็นผู้ติดตามตลอดเวลาที่อยู่ญี่ปุ่น พวกเขาทำงานกันหนักจริง วันหนึ่งวิ่งสนามกีฬา 3-4 ที่ ถ้ามีคนไทยแข่งพวกเขาจะไปหมด เช้ายันค่ำ เพื่อให้คนไทยได้มีภาพและข่าวเกี่ยวกับนักกีฬาของประเทศไทย แล้วเจอกันที่ปารีส 2024 ก็เป็นที่น่าประทับใจนะคะ และอย่าลืมค่ะ ส่งใจเชียร์ให้กับกองทัพนักกีฬาพาราลิมปิกส์ของไทยด้วยนะคะ
ต่อเนื่องกันนะครับถ้าจะไม่พูดถึงพิธีปิดโอลิมปิกที่ผ่านไปเมื่อคืนที่กรุงโตเกียวนี้ก็จะไม่ได้นะครับล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปพบกับประมวลผลนะครับภาพบรรยากาศสุดประทับใจรวมถึงการส่งไม้ต่อกรุงปารีสที่จะมีการเป็นเจ้าภาพจัดต่อครับ ปิดฉากลงไปอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2020 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งดำเนินการแข่งขันกันมาระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคมจนถึง 8 สิงหาคมแม้ว่าการระบาดของโควิด -19 จะทำให้ต้องเลื่อนจัดมานานนับปีรวมทั้งแฟนกีฬาเนี่ยไม่สามารถเข้าชมการแข่งขันกีฬาได้ตามปกติครับ ซึ่งกับพิธีปิดการแข่งขันเมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์เจ้าชายอากิชิโนะเสด็จเป็นผู้แทนพระองค์ร่วมพิธี โดยเจ้าภาพญี่ปุ่นยังคงเน้นการแสดงที่เป็นการผสมผสานของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเข้ากับเทคโนโลยียุคใหม่ที่ล้ำสมัย โดยมีวงโตเกียวสกาพาราไดซ์ออเคสตรามาบรรเลงเพลงฮิตทั้งในอดีตและปัจจุบัน อีกทั้งยังมีเพลงซุกิยากิและเพลงจากอนิเมะชื่อดังอย่าง Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรด้วยครับ นอกจากนี้นะครับผู้ชมก็ยังได้ตื่นตาตื่นใจกับโชว์ที่เจ้าภาพเนรมิตสัญลักษณ์ 5 ห่วงโอลิมปิกจากแสงไฟที่ลอยขึ้นจากพื้นมารวมกลุ่มกลายเป็นสัญลักษณ์ 5 ห่วงกลางอากาศอย่างงดงามตระการตา ก่อนที่จะมีการส่งมอบธงโอลิมปิกให้กับกรุงปารีสครับเจ้าภาพครั้งต่อไป ซึ่งทางนายกเทศมนตรีกรุงปารีสก็บินลัดฟ้ามารับมอบธงด้วยตัวเองเลยครับ โดยที่ฝรั่งเศสเองบริเวณหอไอเฟลก็มีการรวมตัวกันของทัพนักกีฬาทีมชาติฝรั่งเศสรวมถึงประชาชนทั่วไปเพื่อร่วมเฉลิมฉลองการรับมอบธงโอลิมปิก รวมทั้งมีฝูงบินพ่นควันเป็นสีธงชาติฝรั่งเศส พร้อมมีการชักธงเจ้าภาพด้วยนะครับ การแข่งขันโอลิมปิกบนหอไอเฟล ทำให้หอไอเฟลกลายเป็นเสาธงที่สูงที่สุดในโลกเลยครับ ในส่วนของทัพนักกีฬาไทยก็มีน้องแต้วสุดาพรศรีสอนดี เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกครั้งนี้ และเป็นนักมวยหญิงคนแรกของไทยที่คว้าเหรียญโอลิมปิกมาครองทำหน้าที่ถือธงไตรรงค์นำเข้าสู่สนามครับ โดยไทยเราจบที่อันดับ 59 ในตารางสรุปเหรียญรางวัล หลังคว้า 1 เหรียญทองจากน้องเทนนิส พานิพักษ์นักเทควันโด และ 1 เหรียญทองแดงจากน้องแต้วสุดาพร ขณะที่สหรัฐก็เฉือนจีน คว้าเจ้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งนี้ไปอย่างเฉียดฉิวที่ 39 ต่อ 38 เหรียญทอง ทั้งนี้นะครับญี่ปุ่นก็จะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันพาราลิมปิกเกมส์หรือว่าโอลิมปิกสำหรับผู้พิการต่อระหว่างวันที่ 24 สิงหาคมถึง 5 กันยายนนี้ ขณะที่โอลิมปิกเกมส์ครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในปี 2024 หรือว่าภายในอีก 3 ปีข้างหน้านี้เองครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ